ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อนี้บอกว่า ข้อมูลแสดงสมบัติบางประการของธาตุ3ชนิดเป็นดังนี้ แล้วก็ให้ตารางมาใช่ป่ะ แล้วก็จะมีหัวข้อจุดเดือด จุดหลอมเหลว จุดเดือด จุดหลอมเหลว การนำไฟฟ้า แล้วก็การแผ่รังสี แล้วก็ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง ทีนี้ น้องต้องรู้ว่าสมบัติของธาตุ แต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไง ก่อนนะคร่าวๆ ก็คือถ้าธาตุเนี่ย เป็นธาตุ โลหะ จะมีสมบัติอะไรบ้าง ถ้าเป็นธาตุโลหะเนี่ยหนึ่งเลยคือผิวมันต้องมันวาว ผิวมันวาว สองคือ มันต้องนำไฟฟ้าได้ดี นำไฟฟ้าได้อย่างเดียวไม่พอนะ ต้องนำไฟฟ้าได้ดีด้วยนะ นำไฟฟ้าได้ดีนะ เป็นกรณีเดียวของโลหะเลย ก็คือนำไฟฟ้าได้ดี ถ้านำไฟฟ้าได้ปานกลางเมื่อไหร่ จะไม่ใช่โลหะทันที เพราะโลหะต้องนำไฟฟ้าได้ดีเท่านั้น ต่อไป มีผิวมันวาวนำไฟฟ้าได้ดี แล้วก็จุดเดือด จุดหลอมเหลวสูง จุดเดือด จุดหลอมเหลว สูง อันนี้คือสมบัติคร่าวๆของโลหะ แล้วก็สามารถ มีความเหนียวเวลา ทุบหรือตีเนี่ย จะสามารถแผ่ออกได้ สามารถ ดัด แล้วก็ทุบ ให้แผ่ออกได้ อันนี้คือโลหะ ทีนี้น้องมาดูธาตุกึ่งโลหะบ้าง ธาตุ กึ่งโลหะ ธาตุกึ่งโลหะเนี่ย มันก็จะ มีความ คล้ายๆโลหะ บางอย่าง ไม่ใช่สิ มันก็จะมีลักษณะที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างโลหะกับอโลหะ มันก็จะกลายเป็นออกมาเป็นลูกผสมก็คือนำไฟฟ้าได้ปานกลาง แล้วก็กึ่งโลหะเนี่ย จะมีลักษณะเหมือนโลหะเลยก็คือเป็นของแข็ง โลหะก็คือเป็นของแข็ง โลหะเนี่ยอาจจะมีของเหลวด้วยนะ โลหะจะมีโลหะเหลวอยู่เหมือนกัน ก็ ต้องระวังด้วย โลหะจะมีสองอย่างคือ สถานะ จริงๆมันมี3สถานะแหละ มันอยู่ที่ว่า ตอนนั้นเป็นอุณหภูมิไหน แต่กึ่งโลหะ อันนี้ดีกว่า กึ่งโลหะเนี่ย ไม่ต้องจำสถานะแล้วกัน ตรงนี้ไม่ต้องจำแล้วกัน เอาเป็นว่ากึ่งโลหะนำไฟฟ้าได้ปานกลาง เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุอโลหะ ธาตุอะโลหะเนี่ย จะ ส่วนใหญ่จะมีลักษณะ เป็นแก๊ส ส่วนใหญ่เป็นแก๊ส แต่ก็ไม่เสมอไปนะ ที่ต้องเป็นแก๊ส อย่างเช่น คาร์บอนอย่างเงี้ย ก็เป็นของแข็งเนาะ คาร์บอนก็เป็นของแข็ง สีดำๆ ก็เป็นอะโลหะเหมือนกัน ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแก๊สนะ อะโลหะแค่บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแก๊ส แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นแก๊ส โอเคป่ะ แล้วก็อะโลหะ ไม่นำไฟฟ้า อะโลหะไม่นำไฟฟ้า จุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ ถ้าเป็นกึ่งโลหะเนี่ย จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะปานกลาง ถ้ากึ่งโลหะนะ จุดเดือด จุดหลอมเหลว จุดเดือดเนี่ย จะปานกลาง จุดเดือด จุดหลอมเหลวปานกลาง BP ก็คือจุดเดือดนะ BP คือจุดเดือด BP ปานกลาง แล้วก็ อะโลหะหลอมเหลวต่ำ จุดเดือดต่ำ แล้วก็ ประมาณนี้ธาตุอะโลหะ จริงๆธาตุอะโลหะเนี่ย มันจะมีบางตัวที่ จุดเดือดจุดหลอมเหลวอาจจะไม่ได้ต่ำมาก อย่างเช่น คาร์บอน เนาะ คาร์บอนเนี่ย ก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวไม่ได้ต่ำมาก มันพวกนี้อาจจะมีพวกตัวยกเว้นอยู่อะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะที่เป็นแก๊สส่วนใหญ่ก็จะจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ ถ้าเป็นธาตุอะโลหะเนาะ แต่ที่ 100% เลยคือ อะโลหะจะไม่นำไฟฟ้า ยกเว้น มันจะมีตัวยกเว้นอยู่เหมือนกัน ก็คือ จะไม่นำไฟฟ้ายกเว้น แกไฟต์ แกไฟต์เนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ ที่เป็นอะโลหะนำไฟฟ้านะ จะมีแกไฟต์ คือแกไฟต์อ่ะ มันจะเป็นเหมือนไส้ดินสออ่ะ มันคือไส้ดินสอ สีดำๆ มันสามารถนำไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นน้องต้องรู้ว่าตัวยกเว้นอย่างหนึ่งคือแกไฟต์ของอะโลหะ นอกนั้นอะโลหะจะไม่นำไฟฟ้า โอเค ทีนี้เราก็มาดู ตาราง ตารางบอกว่า A เนี่ยมีจุดเดือด 1,700 จุดหลอมเหลว 700 นำไฟฟ้าได้ดี และก็แผ่รังสีอย่างต่อเนื่อง คือเราจะแยกโซนนะ ระหว่าง ไอ้3ช่องแรกกับช่องแผ่รังสี ช่องแผ่รังสีเนี่ยพี่จะดูแยกเป็นอย่างนี้เลย โอเค เราจะแยกโซนอย่างนี้ ทีนี้เนี่ย เรามาดู3ช่องแรกเนี่ย มันตรงคุณสมบัติโลหะเลยถูกปะ ตรงเนี้ยจุดเดือดสูง จุดหลอมเหลวก็สูง นำไฟฟ้าได้ดีด้วย เห็นปะ ถ้านำไฟฟ้าได้ดีเนี่ย โลหะชัวร์ๆ A เนี่ย ถ้านำไฟฟ้าได้ดีปั๊บเนี่ย กลายเป็นโลหะเลย โลหะทันที มาดู B B บอกว่า ถ้านำไฟฟ้าจะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นB ก็อาจจะ ไม่ใช่โลหะแล้ว เพราะว่าอุณหภูมิสูงถึงจะนำไฟฟ้าได้ดีแล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงเหมือนกัน B อาจจะเป็น สารประเภท ไอออนิก B เนี่ยอาจจะเป็นไอออนิก สารประเภทไอออนิกเนี่ย จะมีลักษณะเป็นโครงผลึก ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเกลือโซเดียมคลอไรด์จะเป็นสารประเภทไอออนิก ซึ่งสารประเภทไอออนิกเนี่ย มันจะนำไฟฟ้าได้ดีเมื่อหลอมเหลว หลอมเหลวได้ก็ต้องอุณหภูมิสูงถูกป่ะแล้วพวกไอออนิกเนี่ยจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย B อาจจะเป็นไอออนิกได้เหมือนกัน C เขาบอกนำไฟฟ้าได้ไม่ดีเลยแล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็ ไม่ได้เยอะเห็นป่ะแค่ร้อยเดียวเอง แล้วก็นำไฟฟ้าได้ไม่ดี C น่าจะเป็นอโลหะ C เนี่ยอโลหะ ส่วนการแผ่รังสีเนี่ยนะ การแผ่รังสีมันจะแผ่ได้ทั้งอโลหะและโลหะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากตรงช่องนี้นะ ทีนี้เราก็มาดูว่าข้อใดถูกต้อง A เขาบอกว่า A มีความแข็งแต่เปราะ ทุบจะแตกเป็นชิ้นเล็กๆไอการที่บอกว่ามีความแข็ง แต่เปราะ แล้วก็ทุบเป็นชิ้นเล็กๆได้เนี่ย มันคือสมบัติของธาตุไอออนิก สมบัติของไอออนิก สมบัติของไอออนิก เพราะฉะนั้น A เนี่ยมันเป็นโลหะมันไม่ใช่ไอออนิก A ก็เลยผิด ข้อ1ก็เลยผิด แล้วก็บอกว่าข้อ2บอกว่า A เป็นอะโลหะก็ผิดอีก ไม่ใช่อะโลหะ ต่อไป B เป็นB สามารถนำไปผลิตสารกึ่งตัวนำที่ใช้ในโทรทัศน์ได้ ก็คือ สารกึ่งตัวนำก็คือกึ่งโลหะถูกไหม ถ้าสารกึ่งตัวนำเนี่ยก็คือกึ่งโลหะ กึ่งโลหะ C ข้อ 4 บอกว่า C สามารถนำไปยืดออกมาเป็นเส้นเพื่อผลิตเป็นลวดตัวนำได้ C สามารถนำยืดออกเป็นเส้นเพื่อผลิตลวดตัวนำได้ แสดงว่า C ทำลวดตัวนำได้ C ก็ต้องนำไฟฟ้าได้ดีถูกปะแต่เนี่ยมันบอกว่า C นำไฟฟ้าได้ไม่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งคำว่าลวดเนี่ย คำว่าลวด ตรงเนี้ย ลวดตัวนำเนี่ยกำลังบอกว่ามันเป็นโลหะ แต่ C ไม่ใช่โลหะ C ไม่สามารถยืดออกมาได้เพราะ C เป็นอะโลหะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ก็ผิด ทีนี้ข้อ 3 เนี่ยมันบอกว่าเป็นสารกึ่งตัวนำ คือกึ่งโลหะถูกไหม อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ B สามารถเป็นไปได้คือกึ่งโลหะไง อันเนี้ย B มันสามารถเป็นกึ่งโลหะได้ด้วย กึ่งโลหะเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น แต่ไอออนิกเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ดีเมื่อหลอมเหลว ตรงนี้ ไอออนิกนะจะนำไฟฟ้าได้ดีเมื่อหลอมเหลว แต่กึ่งโลหะจะนำไฟฟ้าได้ดีเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย B น่าจะเป็นกึ่งโลหะมากกว่าไอออนิก เนาะ ถ้าไอออนิกเนี่ยมันต้องนำไฟฟ้าได้ดีและก็ นำไฟฟ้าได้ดีเมื่อหลอมเหลว แต่ถ้ามันยังไม่หลอมเหลวมันจะไม่นำไฟฟ้า แต่เขาบอกว่าข้อนี้เขาบอกว่าการนำไฟฟ้าเนี่ยมันนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นนะ เมื่อมันอุณหภูมิสูง ถ้ามันยุ่งเกี่ยวกับอุณหภูมิสูงขึ้นน่ะ น่าจะเป็นกึ่งโลหะและไอออนิกไม่น่าใช่เนาะไอออนิกมันจะไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นไอออนิกเราตัดทิ้ง ตอนแรกที่เราบอกว่ามันเป็นไอออนิกเนี่ย คือเราสงสัยว่ามันอาจจะเป็นไอออนิก แต่พอ มาดูจริงๆแล้วเนี่ยไอออนิกมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า มันต้องนำไฟฟ้าได้ดีเมื่อหลอมเหลว แต่เขาใช้ คำว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ถ้าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเมื่อไหร่ก็คือกึ่งโลหะ โอเคป่ะ ทีนี้น้องจดเพิ่มนิดนึงคือ ไอออนิกนะ สมบัติ พวก สารประกอบไอออนิก มันจะ นำไฟฟ้า ได้ดี เมื่อหลอมเหลว เอาเป็นนำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลวดีกว่า นำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลว ถ้าไม่หลอมเหลวไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ อันนี้คือสมบัติของไอออนิก สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า ถ้าหลอมเหลวแล้วเนี่ยไอออนมันสามารถ เคลื่อนที่ได้เพราะมันเป็นของเหลวแล้วไงไอออนมันสามารถเคลื่อนที่ได้ มันก็เลยนำไฟฟ้าได้ แต่ถ้ามันเป็นของแข็ง ไอออนมันถูก fix อยู่กับที่เป็นผลึก เป็นโครงเลยเป็นโครงผลึกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไอออนมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ถูกป่ะ มันก็เลย ถ้ามันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้มันก็เลยไม่นำไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จดเพิ่มไปแล้วก็กึ่งโลหะก็นำไฟฟ้าได้ปานกลาง และก็จะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น ตรงนี้จะนำได้ ดีขึ้น เมื่อ หลอมเหลว เอ้ยไม่ใช่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นพูดผิดอุณหภูมิสูงขึ้นจะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้นอ่ะ อันนี้คือกึ่งโลหะนะจะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จึงตอบข้อที่3เนาะ สรุปก็คือน้องต้องรู้ว่า สมบัติของธาตุ ประเภทโลหะ ประเภทอโลหะ กึ่งโลหะ เป็นยังไงแล้วก็ไอออนิกเป็นยังไง สารประกอบไอออนิกจะเป็นยังไง ก็คือ เราก็มาดูว่าถ้าสมบัติของไอออนิกเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแต่เปราะ ให้นึกถึงเกลือเกลือมันแข็ง มันมีความแข็งเหมือนกันแต่ว่ามันเปราะคือทุบแล้วมันจะแตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆตรงนี้ เราจะเรียกว่าสมบัติของไอออนิก แล้วก็ ธาตุไอออนิกจะนำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลวเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุโลหะก็จะมีลักษณะแบบนี้ตามนี้เลย แล้วก็กึ่งโลหะ ก็นำไฟฟ้าได้ปานกลางเนาะ แต่จะนำได้ดีขึ้นถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นอันนี้คือสมบัติของกึ่งโลหะ แล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็ ปานกลางถึงสูง อาจจะปานกลางไปถึงสูงเลยก็คือ ตรงนี้ อันนี้แก้เป็นปานกลางถึงสูงนะ แล้วก็ ธาตุอโลหะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊ส แล้วอโลหะก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่นำไฟฟ้าหมดเลยยกเว้นแกรไฟต์อย่างเดียว จุดเดือดจุดหลอมเหลว ส่วนใหญ่จะต่ำอโลหะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ โอเคประมาณนี้ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่3
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool